ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของการสัมภาษณ์นะคะ เป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับงานเกษตรค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้นำเรื่องราวของเครื่องสกัดน้ำมันปาล์มแบบครัวเรือนนำมาฝาก ที่อาจารย์นำมาฝากเรานั้นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องสกัดน้ำมันปาล์มที่มีขนาดเล็กค่ะ แต่ว่าในเรื่องราวของปริมาณแล้วก็คุณภาพของน้ำมัน เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ เหมาะสำหรับเกษตรกรนะคะที่กำลังทำสวนปาล์มอยู่ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรเวลาที่เก็บผลปาล์มมาได้ส่วนใหญ่ก็จะส่งโรงงาน แต่ว่าครั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีเครื่องนี้แล้วนะคะเกษตรกรก็จะสามารถที่จะได้ผลผลิตมาแล้วสกัดน้ำมันปาล์มแล้วก็ได้ราคาได้เลยทันที เรียกว่าย่นในเรื่องของขั้นตอนแล้วก็กระบวนการต่างๆ เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางทีนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องราวของราคากันบ้างค่ะ ว่าราคาของเครื่องนี้จะเท่าไหร่และในเชิงพาณิชย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านอาจารย์กันต่อค่ะ อาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตรบกวนถามในเรื่องราวของราคาของเครื่องนี้กันบ้าง ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ราคาถ้ารวมเฉพาะ ค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับ ไม่รวมค่าแรงเนี่ยก็ประมาณสักประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้า
และเก้าหมื่นห้าพัน บาทนี่มันมันจะมี ที่ราคาแพงอยู่ก็เป็นเครื่องยนต์ต้นกำลัง
ค่ะ
ก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเกษตรกรมีมีเครื่องอยู่แล้ว
อืม
คูโบต้ายันมาสามแรงม้าขึ้นไปเนี่ยก็ ราคาจะลดลงได้อีกประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
อ๋อ ก็คืออาจจะไปตัดทอนในเรื่องของตัวต้นกำลังที่เรานำมาใช้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะทีนี้
ในในกรณีที่ที่มีอยู่แล้วก็ลดลดราคาได้เอาเครื่องเดิมมาใช้ได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะณปัจจุบันนี้มีเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับตัวเครื่องบ้างไหมคะ
ตอนนี้ที่ที่ที่ทำแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วก็มีที่เชียงใหม่ที่ อุตรดิตถ์สุพรรณบุรีชลบุรี ที่กรุงเทพที่ นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่จังหวัดกระบี่นะครับ
อืม เรียกว่าหลายที่เลยนะคะอาจารย์
หลายเครื่องครับ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้แล้วเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการที่ทราบแล้วก็เอ่อติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับเครื่องนี้เขาทราบข้อมูลจากไหนคะอาจารย์
ที่ติดต่อนี่ผมก็ถามว่าเขาทราบจากไหนก็บอกว่าจากอินเทอร์เน็ตบ้างจากหนังสือหนังสือพิมพ์บ้างจากวารสารอะไรหลายๆหลายๆทางที่ที่เขาติดต่อได้หรือบางครั้งก็
ค่ะ อืม
ทางโทรทัศน์ก็มีครับ
อ๋อ แล้วอาจารย์เคยนำตัวเครื่องตัวนี้เข้าโครงการประกวดหรือว่าเข้าโครงการใดบ้างไหมคะอาจารย์
ก็ส่งประกวดหลายรายการนะครับตั้งแต่ขอรับรางวัลสภาวิจัยแห่งแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ก็ได้รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นระดับดีสาขาเกษตรศาสตร์ชีววิทยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วส่งเข้าประกวดของกระทรวงพลังงาน ก็ได้รับรางวัลดีเด่นด้านผู้ส่งเสริมพลังงานนะครับ แล้วก็ได้รางวัลชมเชยด้านพลังงานสร้างสรรค์ หลังจากนั้นก็ส่งเข้าประกวดของคุรุสภา ก็ได้รางวัลเหรียญเงินหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญทองอีกหนึ่งเหรียญ แล้วก็ยังส่งไปประกวดสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่ประเทศเกาหลีครับก็ได้เหรียญทองครับ
อืม อ๋ออาจารย์คะนอกเหนือจากการที่เรานำเครื่องตัวเนี้ยเข้าไปประกวดแล้วสิ่งที่ได้จากการเข้าประกวดในแต่ละโครงการคืออะไรคะ
สิ่งที่ได้ที่สำคัญก็คือส่วนหนึ่งก็คือเราสร้างนักศึกษา นักศึกษามีมีส่วนร่วมสำคัญในการในการคิดในการออกแบบในการสร้างในการนำเสนอในการ present งานต่างๆนะครับ ตัวนี้เราจะได้สร้างนักศึกษาไปด้วย แล้วก็เป็นการเผยแพร่ให้กับชุมชนได้เห็นว่า แต่เดิมก็คิดไม่ถึงว่าเกษตรกรก็จะเอาน้ำมันออกมาจากผลปาล์มได้อย่างไร พอพอเห็นแนวทางแล้วก็จะนึกออกครับ
อืมนอกเหนือจากการที่เอ่อเรียกว่าเข้าการประกวดแล้วก็น้องๆได้ในเรื่องของเอ่อประสบการณ์แล้วในเรื่องของการศึกษาล่ะคะอาจารย์น้องๆได้อะไรกลับมาบ้างคะ
จากการศึกษานะครับ
ค่ะ
ก็จะได้แนวคิดตั้งแต่ในการสร้างในการเริ่มจากวิเคราะห์ปัญหาว่างานแต่ละชิ้นเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรจะต่อยอดอย่างไร เราจะเห็นว่านักศึกษาสามารถสร้างชิ้นงานที่เกี่ยวข้องกับปาล์มน้ำมันเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ชิ้น ตั้งแต่การสกัด การนำผลผลิตไปต่อยอด แม้กระทั่งน้ำเสียก็ผลิตเป็นแก๊สชีวภาพ ไม่มีส่วนใดทิ้ง คือเป็น zero waste ของเสียเป็นศูนย์นะครับ
ค่ะ
นักศึกษาได้แนวคิดนี้ไปเรียนต่อระดับสูงขึ้น ก็ไปทำเป็นโปรเจกต์ ก็ส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาที่ออกจากที่นี่ไปเราจะมีเกียรติบัตรรับรองและไปเรียนต่อได้จำนวนมากแต่ละปีครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ค่ะช่วยแนะนำสำหรับน้องๆหรือว่าผู้ที่เอ่อกำลังประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือทางด้านการเกษตรอย่างที่อาจารย์ได้คิดค้นร่วมกับน้องๆอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำแล้วก็ไกด์ให้ด้วยค่ะ
ที่อยากแนะนำก็คืออยากจะให้การศึกษาของทุกแห่งนะครับได้ได้กลับมามองถึงเกษตรกรนะครับถึงชาวบ้านเราเราจะมีแนวทางช่วยเหลือก็อย่างไรอย่างกระบี่เนี่ยมีปาล์มเยอะเราก็อาจจะคิดอย่างอื่นด้วยแต่ว่าปาล์มเนี่ยเราไม่ทิ้งเราก็ต้องคิดหาทางสร้างมูลค่าเพิ่มเรื่องปาล์มจังหวัดไหนที่มีข้าวมีมันสำปะหลังมีอ้อยมีอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามหาแนวคิดที่จะให้นักศึกษาเนี่ยสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือเกษตรกรครับ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตกลับมาในทางด้านเชิงพาณิชย์กันบ้างที่ข้างต้นอาจารย์ได้บอกว่ามีการส่งเครื่องเอ่อที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วไปยังจังหวัดต่างๆผลจากการใช้เครื่องมีผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
<laughs> ผลจากการใช้เครื่องเนี่ย มันตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ย ผมคิดว่าจะพัฒนาเป็นเวอร์ชันที่ห้านะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยเวอร์ชันเดิมมันมันค่อนข้างจะขั้นตอนยุ่งยากก็จะใช้อัตโนมัติมากขึ้น แล้วก็จะมีกำลังผลิตมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเกษตรกรก็ต้องการให้ได้มากกว่านั้น แล้วก็ง่ายกว่าเดิมอีก ก็ก็กำลังจะพัฒนาตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเช่นคุณผู้ชมทางบ้านเกิดความสนใจอยากได้ตัวเครื่องนี้ดูบ้าง ต้องติดต่อสอบถามข้อมูลที่ไหนอย่างไรคะอาจารย์คะ
ก็ติดต่อมาทางที่เทคนิคกระบี่ก็ได้แผนกเครื่องยนต์ นะครับ
ค่ะ
ถนนท่าเรือ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่หรือเบอร์โทรศัพท์ของผมก็ได้อีเมลก็ได้ครับ
ค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ อาจารย์มีอีเมล address หรือเบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของผมว่าศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์แปด
ค่ะ
หก สอง ห้า เจ็ด เจ็ดครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วทางอีเมล address ล่ะคะอาจารย์
อีเมลก็เฉลิมศักดิ์ underscore เค บี ที ซี แอท ฮอตเมล ดอท คอม
ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้หรือว่าข้อมูลนะคะสามารถติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนี้นะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ด้วยความยินดีนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายแล้วอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมค่ะที่สนใจในเรื่องราวของตัวเครื่องสกัดน้ำมันปาล์มสำหรับครัวเรือนนี้ด้วยค่ะอาจารย์
อะไรนะ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมค่ะที่สนใจในเรื่องราวของเครื่องสกัดน้ำมันปาล์มด้วยค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านที่มีความสนใจเรื่องนี้ ก็ โทรสอบถามหรือทางอีเมลหรือจะมาโดยตรงที่วิทยาลัยเทคนิคกระบี่ก็ได้ หรือต้องการจะมาเป็นกลุ่มต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับการสกัดน้ำมันปาล์มแบบครัวเรือนการแปรรูปเราก็จะ มีเป็น ห้องอบรมเล็กๆสำหรับรองรับ เกษตรกรทุกท่านครับ
ค่ะ โอเคอาจารย์คะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการ โอกาสหน้าอย่างไรแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่มเติมในเรื่องราวของข้อมูลแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆด้วยนะคะอาจารย์คะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะอาจารย์กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทางด้านท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะได้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม ขออนุญาตเน้นย้ำในเรื่องราวของเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจารย์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ให้คุณผู้ชมสอบถามในเรื่องราวของรายละเอียดนะคะ รวมไปถึงติดต่อสอบถามในเรื่องราวของตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลนะคะ ให้ช่อเอื้องนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชม และขออนุญาตฝากนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราผ่านทางจาน พี เอส ไอ นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามผ่านได้ทางช่อง สอง ร้อยสี่สิบ กับ MOAC TV ค่ะ วันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณในการติดตาม สวัสดีค่ะ